GK นะครับเกียร์ออโต้ ล้อ 15 มี head มีท่อนะครับคันนี้เพิ่มแคมซิ่งนะฮะ ก็ ลูกค้าถือแคมเข้ามาเองนะฮะ ก็ มาใส่ที่ร้านนะครับ ก็ จูนเก็บให้ฟรีนะครับไม่คิดเงินเพิ่มคิดแต่ค่าใส่แคมนะ โอเค ก็คันนี้น้ำมัน E20 นะฮะ อ่ะสายซิ่งเลยนะครับ ก่อนหน้าจูนกันแล้วนะฮะจัดชุดใหญ่กันไปแล้วนะครับ ก็เติมของเรื่อยๆครับมีทำท่อมีวันนี้ก็เพิ่มแคมอนาคตก็ เดี๋ยวต่อลิ้นนะก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับไม่คิดเงินเพิ่มนะ โอเคก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ฮะ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว โอเค ไป เกียร์ดีเปิดแอร์ แคมซิ่งแคมซิ่ง พอมันมาแล้วมันดึงดีจังแคม ดึงสองรอบ เจ็ดโด เจ็ดโด140มีแน่ถ้าไม่เบรกก่อน อ่ะโอเค เป็นไง น้ำมัน E20 นะแล้วถ้า E85 มันไปไกลกว่านี้อีกนะ ว้าว อ่ะโอเคก็ลองดูนะฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ GK นะครับ แคมซิ่งนะ ลองดูลองดูลองดูนะครับคันนี้ remap นะ โอเคก็พีจูนคันละ 3,500 นะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่สลับเกียร์ออโต้ไป MT MT ไปออโต้หรือที่ตั้งเทอร์โบนะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 ครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7นะครับที่คลอง 7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ ไม่รับงาน service maintenance ทั่วไปนะแล้วก็ จูนนอกสถานที่มีครับไกลจัดๆต่างจังหวัด แบบไกลจัดๆเลยนะ รวมกัน3คันผมไปแน่นอนนะครับ แต่ถ้าละแวกใกล้เคียงบวกค่าเดินทางครับบวกค่าเดินทางนิดหน่อยนะฮะ โอเคก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P2 Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะสำหรับ Jazz GK นะ อัพแคมซิ่งนะครับนี่ใส่แค่แคมนะไม่ได้ใส่สปริงวาล์วนะ แล้วก็ จูนเก็บให้ใหม่นะครับน้ำมัน E20 ล้อ 15 มี head มีปลายท่อนะครับขอบคุณครับ